สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน อายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ทุกทุกท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ ห้า คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ The Star นะ ให้สวยมากนะคะ ไพ่ใบที่สอง Strength นะคะ ความรับผิดชอบของท่านหน้าที่การงานของท่านที่เคยทำอยู่แล้วนะคะ จะส่องแสงสว่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มีแสงสว่างนำพาให้หน้าที่การงานของท่านเจริญเติบโตราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนถือว่าดีนะคะ บวกนะคะ ทีนี้เรื่องการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ Knight of Cups ไพ่ใบที่สองคือ The Fool นะคะ ไพ่บวกนะคะ บวกสองใบนะคะ บวกการเดินทาง บวกความสำเร็จนะคะ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีจากลาภลอยนะคะ จะมีจากจาก เงินจาก การลงทุนครั้งเก่า หรือแม้แต่ลูกหนี้จะนำเงินมาคืนให้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภลาภลอยก็มีการแบ่งปันทรัพย์สินก็มีนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกของความรักคือ Page of Cups อุ้ย Page of Cups คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ King of Cups นะคะ ทำนายว่าความรักของท่านมาจากไกล มาจากคนทางไกลนะ คนต่างชาติก็ได้ ไพ่ใบนี้สื่อสารถึงคนต่างชาติก็ได้นะคะ ท่านใครที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ มีโอกาส พัฒนาไปถึงงานแต่งได้ ท่านเมื่อไรที่รอคอยความรักนะคะ จะมีคนทางไกลเข้ามาหาเราเป็นกำลังใจให้เรานะคะ สำเร็จสมหวังในความรักค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ใบแรกของสุขภาพก็คือ สองเหรียญหมุน ไพ่ใบที่สองคือห้าไม้เท้าขัดแย้งให้ใบหนึ่งนะคะ หกไม้เท้านะคะ สองห้าหกนะคะ ทำนายว่าท่านผู้ใดที่มาการเจ็บป่วยของโรคอยู่แล้วนะคะ มีสัญญาณว่าท่านจะดีขึ้นหายป่วยหายวันหายคืนนะคะ ท่านผู้ใดที่มีมีอาการเจ็บป่วยให้ระวังนะคะ สมมุติว่ามีสัญญาณอะไรบางอย่างที่แบบเรารู้สึกว่า มีนอนหลับน้อยไปนอนหลับนอนไม่หลับหรือว่าทานอาหารแล้วรู้สึกอึดอัดอะไรแบบนี้นะคะ หายใจหายคอไม่คล่องเนี่ยนะคือสัญญาณของความเจ็บป่วยให้ ไม่ว่าท่านจะป่วยอยู่แล้วหรือยังไม่ป่วย ให้ดูแลตัวเองตามอาการนะ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนอนหลับให้เพียงพออันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ควรนะคะและอีกอย่างหนึ่งแนะนำให้ทุกท่านเลยนะคะหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะทำทุกวันมีประโยชน์แน่นอนนะสุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะ ท่านผู้ใดที่ป่วยก็ขอให้จากหายจากการเจ็บป่วย ท่านผู้ใดที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ขอให้มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยไพ่ใบแรกคือ Knight of Swords นะให้ไพ่ใบที่สองคือสิบเหรียญนะคะ ท่านผู้ใดที่มีเบอร์ในใจซื้อตามได้เลยเรื่อยๆเลยนะคะ มีโอกาสถูกโชคลาภลาภลอย มีโอกาสเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สินมรดกด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยเงินแสนเงินล้านกันนะคะ เป็นเจ้าของ เงินล้านกันนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ให้ได้มีโชคมีชัยนะคะ วันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีปัญญานะคะ เป็นคนที่มีความรู้ติดตัวนะ เป็นคนวันครูนะคะ อยากให้แบ่งปันความรู้ที่ท่านมีอยู่กับทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ สีที่ดีก็คือเหลืองทองนะคะ สีส้ม สีเขียวอ่อนนะคะ สีที่ไม่ดีคือดำ น้ำตาลเข้มนะคะ เลขที่ดีคือ ห้า เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบสาม สุขภาพที่ควรระวังก็คือระบบย่อยอาหาร ระบบเลือดนะคะ ระบบภายในนะคะ อัญมณีก็คือบุษราคัมโกเมนไพฑูรย์นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองสุขทั้งกายสุขทั้งใจทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านค่ะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ